สวัสดีครับ คุยไปเรื่อยจักรวาลมังงะ EP นี้เราจะมาคุยกันถึง อาซากุระ ฮาโอ ตัวร้ายสุดโกงจากชาแมนคิง ที่เก่งจนคนอ่านสิ้นหวัง หากพูดถึงตัวร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในการ์ตูนโชเนนของญี่ปุ่นนะครับ คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักอาซากุระ ฮาโอ หนึ่งในตัวร้ายของการ์ตูนเรื่องชาแมนคิงนะครับ เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ศัตรูที่น่ากลัวและเก่งที่สุดคนหนึ่งของเรื่องและก็ของประวัติศาสตร์การ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ แต่ยังเป็นบุคคลที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของพลังและจิตใจของมนุษย์นะครับ ว่ามีพลังมากแค่ไหน แต่ว่าในเรื่องของจิตใจแล้วมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เส้นทางของฮาโอนะครับที่ทำให้เขากลายมาเป็นตัวร้ายสุดโกงได้เนี่ยเกิดจากชาติแรกของเขาที่เกิดเป็นเด็กชายในสมัยยุคเฮอันเนาะเขาได้เผชิญกับความสูญเสียอันโหดร้ายทำให้เขาเลือกเดินบนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่ง ไม่ใช่เพียงปกป้องตัวเองเท่านั้น แต่ว่าเขาต้องการที่จะสร้างโลกใบใหม่ที่มีเพียงชาแมนเท่านั้นที่จะอยู่รอดได้ เพราะว่าเขาเกลียดมนุษย์นะครับในชาติแรก จนทำให้เขาเกิดใหม่อีกในอีก2ชาติถัดมาเนาะและเพื่อจะกวาดล้างมนุษย์นั่นเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานของอาซากุระ ฮาโอนะครับ เรามาดูรายละเอียดของชีวิตแรกของเขากัน ในช่วงแรกของชีวิต ฮาโอเกิดในญี่ปุ่นในยุคเฮอัน ชื่ออาซาฮะโดจิ เติบโตขึ้นมาภายใต้การดูแลของแม่ของเขานะครับ ที่ชื่ออาซาโนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามมีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วว่าแม่ของเขาเป็นจิ้งจอกปีศาจ ส่งผลให้ผู้คนในหมู่บ้านหวาดกลัว และเลือกที่จะปฏิบัติต่อครอบครัวของเขา เด็กๆในหมู่บ้านพากันกลั่นแกล้งอาซาฮะอย่างไม่ลดละ วันหนึ่งมีกลุ่มชายฉกรรจ์ที่นำโดยเดนเซนโฮชิได้บุกเข้ามาและเผาบ้านของอาซาฮะทั้งเป็น โดยที่แม่ของเขายังอยู่ข้างในนั้น อาซาฮะรอดชีวิตออกมาได้แต่ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า เขาเร่ร่อนไปทั่วโดยไม่มีเป้าหมายในชีวิต เขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง และความรู้สึกว่าตัวเองเป็นปีศาจที่ถูกทอดทิ้งจากสังคม ทำให้เขาคิดว่าหนทางเดียวที่เหมาะสมคือการกำจัดมนุษย์ทั้งหมดออกไปให้ได้ ระหว่างที่เขากำลังสิ้นหวัง เขาได้พบกับโอฮาจิโยะ โอนิที่ใจดีและเข้าใจเขา ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว โอฮาจิโยะตั้งชื่อเล่นให้กับเขาว่า มัปปะโดจิ เพราะเห็นว่าชื่อของเขาคล้ายกับแม่ของเขาเอง โอฮาจิโยะช่วยให้เขามีความหวังในการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง สอนให้เขาตกปลา อ่านเขียน และใช้พลังเวทมนต์พลังชาแมน แต่ความสงบนี้อยู่ได้ไม่นาน เมื่อยามเฝ้าประตูคนหนึ่งแอบได้ยินเขาพูดคุยกับโอฮาจิโยะและสงสัยว่าเขาเป็นโอนิ จึงแจ้งให้เรื่องนี้ให้กับเดนเซนทราบ นักบวชและพรรคพวกของเขาหวังจะกำจัดเมปปะโดจิ แต่เขาและโอฮาจิโยะใช้โอเวอร์โซเอาชนะได้สำเร็จ พลังของเมปปะโดจิทำให้เขาสามารถอ่านใจเดนเซนได้และพบว่า คนที่เขาเพิ่งจัดการคือชายคนเดียวกับที่ฆ่าแม่ของเขาไป แม้ว่าโอฮาจิโยะจะห้ามปรามแค่ไหนแต่เมปปะโดจิก็ไม่สามารถยั้งมือได้เขาลงมือฆ่าเดนเซน และการใช้พลังงานด้วยความแค้นมากเกินไปจนดูดกลืนพลังและจิตสำนึกของโอฮาจิโยะเข้าไปในร่างของเขาเอง ตั้งแต่นั้นมา โอฮาจิโยะก็ได้หายไปจากชีวิตของเมปปะโดจิ เมปปะโดจิพเนจรอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งผู้นำขององค์เมียวได้เก็บเขามาเลี้ยงดู เขาได้รับการฝึกฝน โดยมีชายที่ชื่อว่าไดทาโร่ ศิษย์เอกของทาดาโทโมะที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญ ทาดาโทโมะเป็นองค์เมียวจิที่มีพลังมาก จนเมปปะโดจิไม่สามารถอ่านใจได้และสามารถบงการชิคิคามิที่แข็งแกร่งอย่างเซงคิและโกคิได้ เมปปะโดจิฝึกฝนตนเองต่อไปโดยมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าตามที่เขาเคยประกาศ ว่าฉันต้องการที่จะเหนือกว่าทาดาโทโมะอาจารย์ของฉัน เพื่อก้าวพ้นความเป็นมนุษย์ที่ปีศาจตนหนึ่งเคยปรามาสฉันไว้ แม้มันจะทำให้พระพุทธหรือแม้แต่พระเจ้าหันหลังให้ฉันก็ตามที และมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีพิธีไล่ผีสำหรับองค์พระจักรพรรดิ ขึ้นมานะครับ มี องค์เมียวคนหนึ่งที่ค้นคว้าเรื่องการสร้างชิคิกามิมนุษย์ครับมีแผนร้ายที่จะจัดการขึ้นในพิธีนั้นนะฮะและเหยื่อของการแสดงต่อหน้าองค์พระจักรพรรดิก็คือมนุษย์ที่ถูกฆ่าและนำไปสร้างมนุษย์ที่รวมร่างกับปีศาจนะครับ จนได้ปีศาจออกมาที่แม้แต่คนธรรมดาก็สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ปีศาจออกอาละวาดจนเกินกว่าจะควบคุมได้แต่เมปปะโดจิเข้าต่อสู้และสามารถดูดกลืนปีศาจที่ชื่อว่าไดทาโร่โบชิเข้ามาได้สำเร็จ จากความดีความชอบที่ปกป้องเมืองหลวงไว้ทำให้เมปปะโดจิได้ขึ้นเป็นหัวหน้าองค์เมลจิประจำราชสำนัก องค์จักรพรรดิได้เปลี่ยนชื่อของเขาจากเมปปะโดจิเป็นอาซากุระฮาโอ สอดคล้องกับงานปกป้องคลังสมบัติของเขา วันหนึ่งอาซากุระฮาโอ ได้พบกับมาตามุเนะแมวจรจัดตัวหนึ่งนอกเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยซากศพคนยากไร้ ฮาโอรู้ได้ทันทีว่าแมวตัวนี้เป็นโรคกำลังจะตายแต่จิตใจของมันยังคงเข้มแข็งอยู่มากแม้จะอยู่ในโลกที่มีแต่บรรยากาศความตาย รายล้อมอยู่แบบนี้ เขาจึงแบ่งพลังชาแมนให้ส่วนหนึ่ง และทำให้มาตามุเนะกลายเป็นเพื่อนแท้เพียงหนึ่งเดียวของเขา มาตามุเนะรู้ว่าฮาโอมีพลังล่วงรู้จิตใจคนอื่นและมันทำให้เขามองเห็นความเลวร้ายของผู้คนมากยิ่งขึ้นจนเกิดความรู้สึกเกลียดชังต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ฮาโอได้เขียนคัมภีร์มหาเวทที่รวบรวมเทคนิคต่างๆขององค์เมลจิไว้ เมื่อได้ข่าวเรื่องของการแข่งขันชาแมนไฟท์ฮาโอก็ได้เข้าร่วมโดยมีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างโลกที่มีแต่ชาแมนและกำจัดมนุษย์ทั้งหมด แต่สุดท้ายได้ถูกตระกูลอาซากุระลูกหลานของเขากำจัดไปเสียก่อน หลังฮาโอถูกกำจัดคัมภีร์มหาเวทก็ถูกผนึกพร้อมอสูรเซงคิและโกคิในศาลเจ้าของตระกูลอาซากุระ สัญลักษณ์ตราดาว5แฉกที่แสดงถึงพลังองค์เมียวจิธาตุทั้ง5ของฮาโอได้ถูกดัดแปลงเป็นตราประจำตระกูลอาซากุระในเวลาต่อมา ผ่านไปชีวิตแรกของฮาโอนะครับ หลังจากความตายฮาโอได้ใช้พิธีไทซันฟุคุนทำสัญญากับเอ็นมะไดโอเจ้านรก ทำให้เขาสามารถควบคุมวิญญาณของตนเองและเลือกที่จะเกิดใหม่ได้ในอีก500ปีต่อมา เขาเลือกที่จะเกิดเป็นสมาชิกของเผ่าปัช และกลายเป็นต้นตระกูลของซินเวอร์นะครับในปัจจุบัน ในขณะที่เติบโตขึ้น หลังจากที่ขโมย Spirit of Fire อย่างลับๆ เขาออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อรับสมัครชาแมนเข้าร่วมอาณาจักรของเขา ผู้ที่ปฏิเสธจะถูกกำจัด เช่นนักรบเซมิโนล่าทั้ง4และเผ่าพันธุ์ของพวกเขา สุดท้ายในศึกครั้งนี้ฮาโอถูกอาซากุระโยเคนและมาตามุเนะสังหารลงอีกครั้ง ในชีวิตที่ 3 การเลือกเกิดใหม่ในสายเลือดของอาซากุระ ในปี 1985 ฮาโอตัดสินใจเกิดใหม่ในตระกูลอาซากุระ ครอบครัวอาซากุระรู้ถึงแผนนี้และวางแผนจะสังหารเขาทันที แต่แม่ของเขาเคโกะดันตั้งครรภ์ลูกแฝดขึ้นมานะครับ และฮาโอเกิดออกมาก่อน อาซากุระโยเมผู้นำตระกูลลังเลที่จะฆ่าทารก ฮาโอจึงเชิญ Spirit of Fire ออกมาและโจมตีพวกเขา จากนั้น Spirit of Fire ก็พาฮาโอหนีออกจากตระกูลอาซากุระไป ส่วนเด็กแฝดอีกคนที่ถูกเลี้ยงดูขึ้นมาในตระกูลอาซากุระก็คืออาซากุระโยพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ทั้งพ่อและปู่ของโยรู้ดีว่า ตอนนั้นพวกเขาใจอ่อนเกินกว่าจะลงมือกับเด็กทารกทำให้พลาดจนฮาโอหนีไปได้ แต่นั่นก็ทำให้โยรอดชีวิตและเติบโตขึ้นมาอย่างเข้มแข็ง สำหรับฮาโอแล้วมองว่าโยเป็นอีกร่างหนึ่งของเขา และจะต้องเลือกเดินบนเส้นทางแห่งราชันเช่นเดียวกัน ฮาโอเชื่อว่าการต่อสู้กับโยคือบททดสอบแห่งยุคสมัย และเขาจะมาดูดกลืนพลังของอาซากุระโยกลับไปเมื่อเขามีพลังมากกว่านี้ ฮาโอได้พบกับบล็อกเคนที่ฮิโรชิมา ซึ่งบล็อกเคนได้รับเลี้ยงดูฮาโออยู่หลายปี ก่อนพวกเขาจะออกเดินทางเพื่อรวบรวมพรรคพวก ที่จะทำให้แผนการสร้างโลกของชาแมนเป็นจริงขึ้นมา จากการสั่งสมพลังมาหลายภพหลายชาติทำให้ฮาโอมีพลังชาแมนมหาศาลตั้งแต่เด็ก ฮาโอได้ชวนชาแมนที่มีพลังแข็งแกร่งจากทั่วโลกให้เข้ามาร่วมกลุ่มเดียวกับเขา จากการเดินทางไปทั่วโลกฮาโอได้พบกับความเลวร้ายทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ และเขาก็รู้ว่ามนุษย์ไม่ได้ดีไปกว่ามนุษย์ที่เขาพบเจอในชาติก่อนๆเลย สุดท้ายฮาโอก็ตัดสินใจที่จะเป็นชาแมนคิงเพื่อชำระล้างโลกมนุษย์เสียใหม่ ฮาโอได้เอ่ยกลับมาว่าลาก่อนมนุษย์ และรู้ตัวว่ามันเป็นประโยคเดียวกับที่โอฮาจิโยะเคยพูดไว้ก่อนที่จะจากฮาโอไปเมื่อ 1,000 ปีก่อน ทีมของฮาโอเข้าร่วมชาแมนไฟท์ทุกคนมีจุดประสงค์ร่วมกันคือทำให้ฮาโอกลายเป็นชาแมนคิงเพื่อชำระล้างโลกใบนี้ แต่สิ่งที่ฮาโอสนใจยิ่งกว่านั่นคือการที่จะได้พบกับน้องชายของเขาอาซากุระโยในการแข่งขันครั้งนี้ ทีมของฮาโอผ่านเข้ารอบมาเรื่อยๆ ทุกคนรู้ว่าสุดท้ายแล้ว ฮาโอที่มีพลังชาแมนสูงถึง 1.25 ล้านจะเป็นผู้ชนะ ซาตี้แห่งทีมกันดาระจึงวางแผนที่จะทำให้ผู้ที่เธอคัดเลือก 5 คน ไปรวบรวมเอา 5 มหาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งรวมถึง Spirit of Fire ของฮาโอด้วย ฟอร์มทีมขึ้นมาเป็น 5 นักรบเพื่อเข้าต่อสู้กับฮาโอในศึกสุดท้าย ซึ่งคนที่เธอหมายตาไว้ประกอบไปด้วยโย เรน ช็อกโกเลิฟ รีเซิร์ก และโฮโลโฮโล ฮาโอรู้เรื่องนี้จึงเริ่มต้นเทศกาลชมดารา ซึ่งก็คือการสั่งลูกน้องออกทำลายแผนการของกันดาระ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ พวกโย กันดาระ และเอ็กซ์ลอที่ถูกลูกน้องฮาโอจัดการไปแล้ว ก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาทั้งหมด แถมเลเซอร์สังหารที่จอนแห่งทีม X2 ยิงใส่ฮาโอ ที่เป็นอาวุธลับของกองทัพนะครับ ก็ถูกฮาโอจัดการลงได้ ในระหว่างนั้นเปโยเต้หนึ่งในลูกน้องของฮาโอได้เปิดเผยความรู้สึกเคลือบแคลงใจในตัวของฮาโอขึ้นมา โดยเขาได้ติดต่อกับกองทัพ และได้เข้าจัดการลูกน้องของฮาโอคนอื่นๆ ที่ยังตกใจกับท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปของเขา และลูกทีมอื่นๆของฮาโอก็ถูกจัดการลงทั้งหมดนะครับ สำหรับฮาโอแล้ว คนที่เขาเห็นค่ามีเพียงราคิสที่แข็งแกร่ง และโอปาโจที่มีจิตใจใสสะอาดเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เขานำทั้งสองคนร่วมในทีมโฮชิกุมิมาด้วย ส่วนคนอื่นๆ ได้มาถึงขีดจำกัดความสามารถกันหมดแล้ว ไม่สามารถเก่งกาจไปมากกว่านี้แล้ว และการที่เปโยเต้รู้ว่าพวกเขาเป็นเบี้ยที่ฮาโอไม่ได้ให้ความสำคัญ ทั้งๆที่ตัวเขาเคยรักฮาโอมากที่สุด ก็ทำให้เขาแค้นต่อฮาโอมากด้วย จึงทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ส่วนกองทัพที่พ่อมันตะพามาที่เกาะก็ถูกฮาโอทำลายลงอย่างง่ายดาย สุดท้ายผู้ที่เข้ารอบทั้งหมด 12 คนถูกพาตัวไปยังทวีปมู ซึ่งคนอื่นๆ นอกจากทีมฮาโอได้ขอถอนตัวจากการแข่งขันก่อนที่จะเริ่มรอบสุดท้าย นั่นทำให้ฮาโอเป็นผู้ชนะทันที แต่เป้าหมายที่แท้จริงของทุกคนคือการบุกเข้าแพลนใต้สมุทรเพื่อเข้าจัดการกับฮาโอในระหว่างที่ฮาโอกำลังหลับไหลในช่วงที่ระหว่างรอรับ Great Spirit ไปเป็นวิญญาณประจำตัว ซึ่งเผ่าปัชรู้ดีทำให้เขามีการเฝ้าแพลนต่างๆ โดยใช้10ผู้คุ้มกฎ แต่พวกโยก็รู้ดีว่าการจัดการ10ผู้คุ้มกฎนั้นยากแสนยากขนาดไหน อีกด้านหนึ่ง พวกกันดาระที่ไม่ได้บุกเข้าแพลนลงไป ก็ได้ไปยังนรกเพื่อชิงเอา5มหาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ซึ่งแต่ละตัวมีวิญญาณสุดแกร่งปกป้องอยู่ แต่พวกเขาก็สามารถเอาชนะได้ และส่งมหาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4มาให้พวกโย รวมถึง Spirit of Fire ที่ฮาโอไม่ใช้แล้ว เพราะว่าฮาโอเตรียมที่จะไปใช้ Great Spirit เป็นวิญญาณประจำตัวในฐานะชาแมนคิงนะครับ ทีนี้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นในโลกแห่งความจริง ฉากปาหมอนในตำนาน ถ้าจะพูดถึงฉากจบที่เป็นตำนาน จะไม่พูดถึงฉากปาหมอนในตำนานก็คงไม่ได้นะครับ เนื่องด้วยชาแมนคิงเป็นการ์ตูนจัมป์ซึ่งผลงานจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ ขึ้นอยู่กับการจัดอันดับ และพอดีว่าชาแมนคิงอยู่ในอันดับท้ายๆมาโดยตลอด จนคนแต่งโดนเร่งให้ตัดจบการ์ตูนเรื่องนี้ สังเกตว่าจะมีการตัดฉากต่อสู้ให้เร่งจบเร็วหลายครั้งมาก แต่หลายคนไม่ได้สนใจเพราะหวังจะดูฉากไคลแม็กซ์ของการ์ตูนเรื่องนี้ในการต่อสู้ระหว่างโยและฮาโอ จนกระทั่งมาถึงตอนสุดท้ายที่เจ้าคนเขียนก็เล่นตัดจบในช่วงไคลแม็กซ์สำคัญของการต่อสู้ ด้วยการให้ตัวเอกและผองเพื่อนหยุดพักนอนเอาแรง ซึ่งก่อนนอนก็เล่นปาหมอนใส่กัน แล้วก็ฝันว่าไปถล่มศัตรูแฟนตาซี ตัดจบแบบนี้เลยนะครับ ไม่เพียงแต่นักอ่านคนไทยเท่านั้นที่รู้สึกช็อกและผิดหวังที่ตามมา แต่ทางญี่ปุ่นเองก็แอบหัวร้อนกันด้วย ซึ่งภายหลังหลังจากที่ผู้เขียนตัดจบไปแล้วก็หายไปพักใหญ่ สุดท้ายก็ได้กลับมาเขียนตอนจบที่แท้จริงออกมาได้สำเร็จ เรามาเล่าเรื่องราวตอนจบกันต่อนะครับ พวกโยสามารถไปถึงแพนสุดท้ายได้ แต่ในระหว่างการต่อสู้ ชาแมนคิงฮาโอก็ถือกำเนิดขึ้น และกำจัดทุกคนบนโลกในชั่วพริบตา แต่เมื่อพวก5นักรบได้เข้ามาใน Great Spirit แล้ว พวกเขาสามารถใช้5มหาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ โดยที่โยใช้ Spirit of Earth เรนใช้ Spirit of Thunder ช็อกโกเลิฟใช้ Spirit of Wind โฮโรโฮโรใช้ Spirit of Rain และรีเซิร์กใช้ Spirit of Fire ทำให้พวกเขาสามารถปรากฏร่างใน Great Spirit ได้ สุดท้ายศึกสุดท้ายของการ์ตูนเรื่องนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น 5 นักรบ vs ฮาโอ นับเป็นการต่อสู้ที่พวกโยเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงมาก เพราะว่าใน Great Spirit ร่างของฮาโอไม่มีวันถูกทำลาย การโค่นฮาโอจำเป็นต้องเอาใช้การชนะทางด้านจิตใจเท่านั้น และหากพวกโยถูกฆ่าตายในนี้ วิญญาณจะถูกทำลายแตกสลายไปชั่วนิรันดร์ แต่ด้วยพลังของ5มหาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นธาตุของโลกแล้ว ไม่อาจเทียบพลังของ Great Spirit ที่เป็นพลังของจักรวาลได้ ในสุดท้ายวิญญาณของทุกคนได้ปรากฏตัวขึ้นใน Great Spirit ทั้งมันตะ ริว เฮาส์ ครอบครัวของเหล่า5นักรบ ผู้เข้าแข่งขันชาแมนไฟท์ ทีม X-Law กันดาระ ลูกน้องของฮาโอ และทุกคนได้ปรากฏตัวขึ้นมา ทุกคนยังคงเชื่อมั่นอยู่ในจิตใจของฮาโอ และเชื่อว่าฮาโอก็ต้องการพวกเขาเช่นกัน การที่ทุกๆคนโผล่มาใน Great Spirit นี้ได้ แสดงว่าเบื้องลึกในจิตใจแล้วฮาโอยังต้องการคนมาช่วยเหลือเขา เพื่อตอบสนองความต้องการสูงสุดที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ ความต้องการสูงสุดที่อยู่ในใจของฮาโอที่แท้จริง คือการตามหาแม่ของเขาเมื่อพันปีก่อนที่ถูกฆ่าตายนั่นเอง สุดท้ายโอฮาจิโยะได้ปรากฏตัวขึ้นมา เพื่อบอกกับฮาโอว่าแม่ของเขาไม่ได้หายไปไหน เธออยู่ข้างกายฮาโอมาตลอดเวลา แต่ความโกรธ ความเกลียด และความเศร้าโศกทำให้หัวใจของฮาโอปิดกั้นจนไม่สามารถรับรู้ได้ แต่หลังจากได้พบกับโยและคนอื่นๆแล้ว หัวใจของฮาโอถูกเยียวยา จนสุดท้ายเขามองเห็นโอฮาจิโยะที่หายไปตลอด 1,000 ปีได้ และคุณแม่ของเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในที่สุด แม่บอกกับฮาโอว่าถึงแม้จะถูกมนุษย์ฆ่าตาย แต่เธอก็ไม่ได้โกรธแค้นมนุษย์เลย เมื่อลูกเกลียดผู้อื่น ลูกก็จะเกลียดตัวเอง เมื่อลูกให้อภัยผู้อื่น ลูกก็จะได้รับการเยียวยาเช่นกัน ในที่สุดหัวใจของฮาโอก็ได้รับการปลดปล่อย เขายอมให้พวกโยฟื้นคืนชีพกลับไปยังโลก แต่จะคอยเฝ้าดูว่าพวกโยจะสามารถแก้ไขความโสมมของโลกมนุษย์ได้แค่ไหน หากไม่มีอะไรดีขึ้น เขาจะกลับมาทำลายมนุษย์อีกครั้ง พวกโยรับปากและออกเดินทางกลับไปสู่โลกและแก้ไขความขัดแย้งในโลก เรื่องราวของฮาโอเป็นเครื่องเตือนใจว่า พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้นำมาซึ่งความสุขเสมอ ความเจ็บปวดและความสูญเสียอาจบ่มเพาะความแข็งแกร่ง แต่หากปราศจากความรัก ความเข้าใจและความให้อภัย สิ่งที่เหลืออยู่จะมีเพียงความโดดเดี่ยวเท่านั้น แม้จะเป็นราชันที่เหนือกว่าทุกคนแล้ว แต่หากไร้ซึ่งคนที่เข้าใจตนเอง สุดท้ายแล้วตำแหน่งนั้นก็จะว่างเปล่า ฮาโอได้เรียนรู้สิ่งที่เขาตามหามาตลอดว่ามันไม่ใช่อำนาจ แต่เป็นสายสัมพันธ์และการยอมรับจากผู้อื่น นี่คือบทเรียนที่เขาได้ค้นพบ และเป็นคำถามที่เหล่ามนุษย์จะต้องตอบให้ได้ว่า พวกเขาจะเลือกใช้ชีวิตอย่างไร ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งนี้ จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวของฮาโอ หากชอบคอนเทนต์ของเราโปรดกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ